สิ่งที่เหมือนต้องถามคุณพุทธิพงษ์นาคทอง
ใช่ใช่ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเหตุผลที่พี่พุทธจบเรื่องแบบเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าต้องการให้มีภาคต่อแต่ต้องการยืนยัน ว่าสุดท้ายเรือนจำมันคือลูปอย่างเงี้ยนะครับมันปลุกคุณขึ้นมาทำร้ายแล้วมันก็ตีคุณแล้วก็ปล่อยคุณไปนอนอยู่อย่างนี้ เพียงแต่ว่าลูปสุดท้ายของเผือกมันแค่ไปเจออีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้มั้งครับ แต่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะพี่เอ็มบอกเดี๋ยวพี่รอตอบอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรคะอุ๊ยอะไรคะ
อ๋อไม่มีจับกันเลยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ใช่
คนนี้จับผมบ่อยกว่าอีกคนนี้
จริงจริงๆ
แล้วมึงดูนะ
คนที่คุณควรเป็นห่วงเนี่ยคือคนนี้
เขาโดนกันนิดกันหน่อยอุ๊ยอุ๊ยดูมึงกับกูกอดจนจะออกแล้วเนี่ย
เขาดูไม่ออก
ไม่มีใครอุ๊ยกับเราอะ
ไม่จิ้นเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามเดี๋ยวทีมงานของเรานำของที่ระลึกให้นะคะ มีแฟนคลับถามแล้ว เอาอย่างนี้บ้างดีกว่านะคะ สำหรับนักแสดงของเรามีคำถามอะไรจะถามแฟนคลับไหมคะ สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ
ผม ไม่มีครับ
โอ้ยลุ้นแทบแย่ลุ้นแทบแย่
ประทับใจแล้ว คนเยอะประทับใจแล้วครับสำหรับผมขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆสำหรับผมแล้วก็คือ เต็มอันนี้ครั้งที่สองก็ไม่เห็นเต็มอีกเนาะแล้วก็บางแสนได้ยินข่าวมาว่าโอ้โหรุ่นพี่ผมจะไปดูเต็มแบบเนี้ยทั้ง2วัน นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ยังเดี๋ยวให้คิวก่อนยัง ให้คิวสักนิดนึง
แป๊บนึงนะมึงดูหน้าพี่เจษสายหัวไปอยู่ เอออ๋อต้นบางแสนคนละเครือเพื่อน รู้แล้วทำไมสายหัว
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว โอเคโอเคลืมทั้งหมดลืมทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่
ใครที่อัดเมื่อกี้ไว้ลบคลิปทิ้งเลยครับ
ค่ะ
ผมพูดไปก็เท่านั้นแหละ พี่เอ็มดีกว่า
ค่ะ
เออถ้าอยากถามคือ เรานักแสดงพอจะทำอะไรเพิ่มให้พวกคุณได้บ้างมากกว่านี้ไหมครับ รู้สึกว่าอยากทำให้ได้มากกว่านี้
อยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผมแต่ว่า
อ่ะมีใครอยากจะ ทำ อยากจะขอสักนิดนึง
ไม่เขาบอกว่าให้เดินเข้ามาใกล้
เดินเข้ามาใกล้ๆนะคะมีอย่างอื่นอีกไหมอยากจะให้ทีมนักแสดง
พี่คนสุดท้ายรู้บอกเดินไปหากูด้วย
ตอบแทนยังไงบ้างสำหรับผู้ชมทุกคนนะคะ ทุกคนเรียกร้อง
ลองดูลองดู
นี่ด้านนี้บอกขอบ้าง
พี่เขา ยังไม่ยื่นมือกลับ
ด้านนี้บอกขอหน่อยขอหน่อยขอบ้างนี่ด้านนี้
พี่อาขอบ้างขอบ้าง
ขอบ้างนี่ขอบ้าง
นี่รอยยิ้มขอบ้าง
โอ้ ผิดคนเราก็มุกเยอะนะ เออ มาแค่นี้เหรอทุกคน
อ๋อ
อ๋อคืออยากให้ทุกคนเดินไปใกล้ๆทุกคนเลยเหรอคะได้ไหมคะได้ไหมคะอยากทุกคนเลยทุกคนนะคะได้ไหมคะขอใกล้กว่านี้ใกล้เลยขอแบบใกล้ชิดใกล้ชิด
ใกล้ไปเปล่า
แล้วกูก็อยู่ตรงกับพี่เขาพอดีเลย
เดี๋ยวเชิญตรงกลางด้วยดีไหมคะ เชิญตรงกลางด้วยด้านบนจะได้ทั่วถึงเชิญเลยนะคะสำหรับนักแสดงทุกคนเลยนะคะใกล้ชิดใกล้ชิด
ไปทางนู้นหมดเลย
ตรงกลางด้านบน นี่นะคะพี่เจของเราเซตที่ไว้ให้แล้ว ด้านบนเชิญเลยนะคะสำหรับ ทุกๆคนเลยนะคะ ว้าวเรียกได้ว่าเป็น moment สุดประทับใจ